สวัสดีครับ อยู่กับผมมาร์ทนะครับกับช่อง Kin-Kub-You ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเมนูสุดอลังการนะครับผม จากตลาดนัดหลังบ้านนะครับผมจะมีไส้กรอกแดง แล้วก็ลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะครับผมน่าทานมากๆเลยครับผมแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานนะครับ เป็นเฉาก๊วยน้ำกะทินะครับผมน่าทานมากๆเลยครับผมมาครับมาดูกันเลย เริ่มจากลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะครับ ราดน้ำจิ้มเยิ้มๆฉ่ำๆนี่อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับเพื่อน ต่อกับเมนูของหวานโอ้ของโปรดเลยครับ น้ำกะทิอร่อยมากครับหวานมัน อร่อยมากครับ อร่อยมาก เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเมนูไส้กรอกแดงแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นนะครับผมโอ้โหอร่อยมากครับฟินๆเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ตบแล้ว <laughs> เวลาหายใจเวลาถอนหายใจเลย แล้วก็ตบท้ายด้วยเมนูของหวานที่ผมฟินสุดๆเลยครับเฉาก๊วยน้ำกะทิครับเพื่อนๆหอมหวานมันมากครับ มาดูกันต่อนะครับผมคลิปหน้าผมจะมาทานอะไรให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมมีความสุขมากๆเลยครับ มูหลานทำหน้าที่แล้ว สวัสดีสวัสดี อุ้ยอ๋อวันนี้หมดแรงอ๋อวันนี้หมดแรงแล้วใช่ไหม ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ